สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ นะครับ vivo y หนึ่งเจ็ด นะครับ vivo y หนึ่งเจ็ด นะครับวันนี้วันนี้ นะ เริ่มกันเลยนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ นะครับการแกะก็ใช้เล็บเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีสแกนนิ้วนะครับตัวนี้มีสแกนนิ้ว นะครับ ชิ้นแรกนะครับนี่ก็คือชิ้นแรก นะครับ ตัวนี้มันจะมีสามกล้องนะครับเพื่อนๆสามกล้อง นะครับ ดูนะครับดู ยุคโควิดนี้นะครับยุคโควิดนี้ก็ฝากให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับกักตัวอยู่บ้านนะครับ สู้ๆนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่มีอะไรจะให้นะครับให้แค่ความรู้ที่ผมมีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับตรงนี้จะเป็นแพร เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เรามาดัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะโค้งงอจากการที่เราดึง นะครับใช้ปากกาหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆดัดนะครับ ก่อนที่เราจะแกะจอนะครับให้เราทำการเทสจอใหม่ก่อน นะครับ เทสในลักษณะนี้นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับเสียเวลานิดนึง นะครับเพื่อนๆ ใส่แบตเตอรี่นะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เครื่องมันก็จะติด นะครับเครื่องมันก็จะติดมานะครับให้เราทำการ test touch screen ก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เปลี่ยนจอลงไปนะครับเอาความชัวร์เราจะได้เปลี่ยนทีเดียวจบงานนะครับเพื่อนๆ นะครับเราก็ test ไปพังนะครับ test ไปพัง นะครับโดย โดยการอะไรนะครับเพื่อนๆโดยการพิมพ์นะครับพิมพ์ใช้ระบบ test นะครับ test ตรงนี้โดยการพิมพ์เข้าไปที่รายชื่อหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับโดยมากแล้ว นะครับขอบขอบมันจะกดไม่ได้แต่ถ้าเป็นในลักษณะนี้แล้วก็คือกดได้นะครับ นะครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอเค เมื่อเราได้จอแล้วนะครับแล้วก็ถอดแบตเตอรี่นะครับถอดแบตเตอรี่ออก นะครับทีนี้เราก็มาจัดการ รื้อจอเก่าออกนะครับ ผมต้องการความรวดเร็วนะครับผมก็เลยใช้ลมร้อนเป่านะครับเพื่อนๆผมต้องการความรวดเร็วในการซ่อมเครื่อง นะครับเพราะลูกค้า ตั้งแต่มีโควิดนี้นะครับเขาไม่ค่อยรอ นะครับจะทำให้จบกระบวนการนะครับจะทำให้จบกระบวนการโดยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับเมื่อเป่าใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับเราก็จะมางัดจอออกนะครับ นะครับนี่คือจอเก่า นะครับทีนี้นะครับปัญหาก็คือเศษแก้ว เศษแก้วตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องนะครับย้ำอีกทีนะว่าต้องเอาออกให้หมด ถ้าเมื่อไหร่เอาออกไม่หมดแล้วนะครับเราจะใส่จอใหม่เข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่สนิท นะครับพอไม่สนิทแล้วจอใหม่ที่เราใส่ลงไปอาจจะแตกได้ นะครับเราก็ใช้มือก่อนนะครับใช้มือก่อน ก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือเราต้องใช้มือก่อน นะครับ ดูว่าตรงไหนที่เราสามารถหยิบจับได้ก็นี่ไปปลดออกไป นะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่ขี้เกียจ ขี้เกียจขูดกาวนะครับผมจะบอกไว้เลย นะครับมันจะมีผลในระยะยาวนะครับ มีผลในระยะระยะยาวตอนที่กาวมันแห้ง นะครับมันจะดันจอขึ้นมาทำให้แสงไฟมันลอด นะครับแสงไฟมันลอดผ่าน ไอ้ตรงที่มันหนา นะครับ เพราะฉะนั้นเสียเวลานะครับเสียเวลาในการขูดกาว เราใช้ใบมีดนะครับใบมีดปลายมีดขูดดู นะครับ เราจะรู้สึกได้ว่าตรงไหนมันยังมีกาวอีกนะครับมันจะเราจะมีความรู้สึกเลย อ่ะแล้วก็มาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูว่ายังมีเศษกระจกหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ ถ้ามีเอาออกให้หมดนะครับถ้ามีเอาออกให้หมด นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับก็เอาแหนบนะครับขูดไป รอบๆตัวจอนะครับ เนี่ยขูดไปแบบนี้นะครับขูดไปแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะมี มันจะสะดุดนะครับมันจะสะดุดมันจะไปแล้วแบบ ไม่ลื่น นะครับ โอเคทีนี้ก็เหลืออยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วนะครับฝั่งนี้ฝั่งเดียว ก็มาจัดการ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบดูให้ดีอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆโดยใช้สายตา มองนะครับถ้าพื้นผิวมันยังไม่เรียบนะครับก็แสดงว่ามันยังมีกาวเก่าหลงเหลืออยู่นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาติดกาวนะครับแล้วก็มาติดกาว นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาติดกาวสำหรับตัวนี้นะครับเราสังเกตได้ว่า นะครับ มันมีระยะห่างนะครับจากขอบ เยอะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวางกาวสองหน้าไว้ตรงกลาง นะครับ เราไม่ต้องวางกาวสองหน้าไว้ตรงกลางนะครับ เอากาวไล่ได้เลยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อจอนะครับอย่าใส่เยอะ ใส่พอดีพอดีนะครับใส่พอดีพอดี ตั้งไว้สักแป๊บนะครับเพื่อนๆตั้งไว้สักแป๊บให้กาวมันเซ็ตตัว นะครับให้กาวมันเซ็ตตัวสักแป๊บ นะครับ หลังจากนี้เราก็มาใส่จอกัน นะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ด้านล่างก่อนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ผลักลงไปนะครับ นะครับได้ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นในระหว่างที่กาวมันยังไม่แห้งนะครับเราก็รีบประกอบ นะครับ นี่นะครับแพรกดไว้แล้วก็ผลักให้มันขึ้นจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ นะครับเราจะได้ใส่แบตได้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็วางแบตเตอรี่ นะครับ ให้ตรงในลักษณะเดิมนะครับใส่สายแพร นะครับ ใครไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ยังนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวมือถือ นะครับ พระเครื่องเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับเหมือนเดิมช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็แกะเนี่ยฝาหลังมันยืดได้นะครับมันยืดได้ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับใส่ในลักษณะนี้ นะครับ แล้วเราก็ นะครับ ใส่เขี้ยวมันลงไป นะครับ ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับตัวนี้ถ้าเราเอากันจริงๆแล้วทำกันไม่เกินยี่สิบนาที นะครับ อย่าลืมใส่ใส่ถาดซิมกลับด้วยนะครับเพื่อนๆ เรามาเปิดเครื่องกัน นะครับส่วนกาวตรงนี้นะครับ วิธีเช็ดกาวตรงนี้ก็เนี่ยใช้ผ้านะครับถูแบบนี้นะครับถูแบบนี้ นะครับเมื่อเวลามันเป็นคราบสีขาวเราสามารถถูได้เลย นะครับเพื่อนๆอ่า นะครับใช้ที่หนีบผ้านะครับ หนีบไปเลย นะครับหนีบสี่มุมตามสูตรนะครับ ไม่ต้องไปหนีบกลางจอนะไม่ต้องไปหนีบกลางจอ นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเปลี่ยนจอ vivo นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ